ถ้าเกิดว่ามันเบลอร์อะเอานิ้วจิ้มให้มันโฟกัสตัวหนังสือได้ไม่เป็นไร
เศร้าแล้วก็รบกวนจิตใจมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือคำเตือนนะครับ ส่วนใครที่พร้อมก็ไปดูกัน มีพ่อแม่เมื่อพร้อม ตอนที่หนึ่ง คุณหน้าแดง ท้ายรถ เพราะว่าฉันคือจิตตื่นรู้ของนาย และไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ สร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อให้นายรู้สึกดีกับพ่อนายมากขึ้น ส่วนฉัน
อย่าเบาไป
พยายามหาทางเพื่อพานายกลับสู่โลกความจริง
สกอร์เมาส์ใช้ได้ปกตินะคะ
ฉันพยายามมาหลายครั้ง หลายหนทาง เพื่อให้นายยอมรับความจริงนี้ได้ง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้
อันนี้คลิกขวา คลิกซ้ายได้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่ฉันล้มเหลว ลองทายซิว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆความทรงจำทั้งหมดก็หายไป แล้วนายก็ตื่นมาในจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนนั้นที่พ่อลงมือฆ่านาย ตายไป 14 วัน มันไม่น่าจะนานขนาดนั้นสิ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ฉันเป็นยังไงบ้าง